大家好พวกเรา UnniUnnun ค่ะวันนี้ก็จะพามาดู
大家好อันนี้
vlog
เรือ
<laughs> เป็น vlog ของคุณโจแดเนียลนะคะ คุณ Zhoukeyuyu ของเรานั่นเอง ก็คือคราวนี้เขาไม่ได้ไปคนเดียว
ไปกับใครหรอ
เขาไปกับอีก3คน
มีใครบ้างคะ
ก็คือมีหลิวนายนะคะ แล้วก็เป็นเคอร์แพทค่ะ
โอ้
เรียกเป็นโพฉันเลย
ว้าว ว้าว
เรียกเป็นคู่ ship ของน้องเลย ค่ะ ก็คือคราวนี้เขาไปเที่ยวสวนสนุกนั้น
เออ
Universal นะคะ ไปดูกันเลย
โอเคต้องเก็บ moment ให้ทันอ่า
大家好，我是 Zhoukeyyu，刚从那个上面下来，我现在觉得自己贼厉害，我现在觉得自己真的非常厉害。
อ๋อ
อุ้ยสวยมาก
อยากไป
น่าไปเที่ยวอ่ะ
ท้องฟ้าจริง
จริงสิ ที่โล่งที่โล่งที่โล่ง
เหมือนเกาหลี
อ๋อ
嗨，朋友们，知道我是谁吗？
เจ้าเคยอยู่
哈哈，不知道吗？
จือเต้า
给你们看一下啊，Say hi，Say
อ้า
hi，
你好，
嗨，
今天在哪里？
今天在哪儿？
เจ้าหนา
环球影环球。
我们刚到环球影城，现在是刚才
อะไรเลย อ่ามันคือการเที่ยวแบบ
刚刚开园吧。
Family นี่เ
然后呢，
ยาว
อง
我们应该都我们四个都是第一次来，
คือปี เห็นแค่เส้นผม
然后今天应该得先吃点东西。
Later.
现在去玩哪一个呀？哎哎哎哎，咱们现在去玩什么？哈利波特是
เอ้เอ้
อู้
玩什么的？
แฮร์รี่พอตเตอร์
哈利波特是玩啥的？
看电影。不是，我们要走一走，去穿衣服。要买东西，要买那个，
到底要干嘛？
要穿衣服，然后就随便去转那个什么他们的 spells。
哦，spells。
Yeah。
What's the spell? Yeah. Yeah.
อ่ะอ่ะ
เราเข้าใจคุณเคยอยู่
อยู่
แม่
โอ้ยน้องนาย
为什么它是反呢？
什么是反？
这个，因为你看，
因为，
不反呢。
哇，你好帅啊，小九！
อ๋อ
อ๋อ
哇，好帅！完全跟着他们现在几个走，不知道要去干嘛。
เอออยู่
อยู่
อยู่
说一会儿要去买东西，一会儿要去
เดี๋ยวดูเราชื่อว่านะ
啊？什么项目？
对，
对不起，老师
就是墨镜，然后脸就很 red and very baldish。
โจแดเนียล
ชอบเวลาเขาพูดอิงอะ
Baldish。
เออ
Baldish。
It's been 3 years.
เอ้ย
我好跑点。
โอ้ย
这边又到了你的煎饼果子环节。
น้องแพทถือกล้อง
哦，是吗？哪有煎饼果子？刚刚吃完热狗。
เรจี
哦。
谁想吃饼啊？哦，你真的要买啊？
นั่นน่ะสิ
你要买饼吗？
你买啥？
快过来，快过来，快过来！
去买，去买，去买，去买！
我们怎么买的？
花钱买啊！
Later.
โอ้ยคุณดาเนียล
Station
อืม
คือเราไม่มีบรรยากาศนั้นไง
แบบ อีกโลก
สตาฟ
โอเค
悬浮术怎么说？
โอ้
悬浮术怎么说？
อ๋อ
ชิดได้หมดอ่ะสี่คนนะ
คุณคือ
A few moments later.
อืม
有什么感受吗？哈利波特，
对啊，
哈利波特是不是这种感受？
特别绝，好玩，真的好玩。
我们玩那个哈利波特就是这种，就像这样。
มุมกล้องคือเหมือนพาเล่นเครื่องเล่นอยู่
对对对对对，贼晕那个项目，但是
เธอไม่ทัน
感觉一出来就没啥印象了。但玩的时候很爽，玩的时候巨爽。
พี่คือไม่เห็นอะไรเลยพี่คือ
这是什么？我要不要玩一下这个？
รถไฟ อ้าวไม่ใช่
哦呀呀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 
อู้
โอ้
呀呀！
เอ้
ยอยากเล
ย่
น
เออไปหอเหรอ
玩吗？
เออ
玩一下吧，要不。我们现在来到了，我们现在玩这个，就是我也不知道这个叫什么，就是一个迷你的过山车。他们说有点无聊，可能，
อ๋อกล้องคือเป็นกล้องไอ้ตัวน้อยๆนั้นใช่ไหม
但我们路过，然后就来试一下。
ใช่ปะ อีกกล้องน้อยๆที่มันหันเองได้อะ อ๋อมุมคนสูง
เออ
สุดปัง
说实话，我不知道他们几个人胆子大不大，
เย้
เออ
ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่กล้าเล่นนะคือนะ
我不知道他们敢不敢坐那个最
อ๋อไอ้กล้อง
最大的那个叫霸天虎的那个
แบบหมุนเองได้
เออใช่ใช่
过山车。我们今天还在商量要不要坐。
โอ้ยอะไรเนี่ย สนมาก
还好吧，好看就是好看嘛。
好看
哎，很好看，给你们拍的很好看了。
เออ
你的 vlog 里面都没有露出你的皮肤。
โอ้ยน้องแป๊ดน้องแป๊ด
有了。
โอ้ย
Later.
哇，
อ๋อ
อ๋อ น่าจะแบบถือกล้องขึ้นไปได้เนาะ
这个是挑战我们的时候，
我们现在在侏罗纪公园。
จูราสสิคปาร์ค
都会要上这个，你看，你看。
哦，我们现在玩侏罗纪公园的过山车。
โอ้โห
อยากเล่นเครื่องเล่นมั้ง
走了走了走了，先进去。说实话，这个看起来还可以，就是没有那么吓人，
ปะ
แปลว่าอะไรอ่ะขนาดนั้น
没比他们说那个霸天虎好多了。
แล้ว
นี่จะมีแบบไดโนเสาร์
อืม
ที่เป็นแบบตัวเล็กๆอ่ะ
ไอ้ที่เขาอุ้มอะเหรอ อืม อยากได้เสื้อคือ
ถ้าเราใส่มันก็เหมือน
เราใส่มันจะเป็นอะไรนะผ้าห่มหรือเปล่า
เออ
ตัวก็จะยาวๆหน่อย ของที่ระลึก นั่นคือ ผ้าห่ม
ชุด
อ๋อ <laughs> ถุงนอน
ถึงนอน
好吧，我是矮的，对不起，
อ๋อ
高子不够，是不是可以穿？好可爱吧？它就是那个
คืออะไร อ่า เบาเบาคือเบาเบาได้เบาคือ
小猪帽呢？
没带今天。
你在折磨他。给我戴一下。
คือลูก อ๋อ
เอ้ย
มาลองกันหมดเลยทีเนี้ย
เฮ้ยใส่เป็นครัว
มันอันเดียวกันอ๋อ
哦，是这样带的。
对啊。
อ๋อน้องแพทตาแดงคนเดียว
带
อ้า อ๋อ
哎呀，你直接担心一下，你想你真的搞烂头发
来了嘛。
真的。
อืมมาทั้งทีน้องแพท มันน่าเล่นจังเลย เคยดูประหลาดใจอยู่นะ
哇，怎么玩呀？这个是人玩的吗？
คือเมื่อกี้เราพูดว่าอะไร
别现在玩吧。
เฮ้ยนี่ได้ไง อ๋อตอนนั้นที่พูดใช่ปะ
เออ อ่า
不知道他们几个人胆子大不大。大家好，
ตบหน้าตัวเองหนึ่ง
刚从那个霸天虎过山车上面下来，什么感受？什么感受？快说一下，说一下，说一下。
อ๋อ
我们四个一起坐第一排。
我叫到我嗓子没有声音了。
เออมันต้องชิดน้องขนาดนั้นนะ
他就是
小九一点儿都不怕，然后我
อ๋อ
刚才全程睁眼，我现在觉得自己贼厉害，我现在觉得自己真的非常厉害。
เออ
我本来不是很敢上那过山车的
ไม่เห็นเลย
然后现在我打算等一下晚一点跟他们再去玩一次。
อื
เอ
ม เออเอาสิ
เอ อ
เออ อ่าไปเลย อ๋อ ริว อ่ะกินอีกแล้ว
哇，你是高星辰吗？
不是不是，记错记错
可以和你合影吗？
记错。
อ๋อ
โอ้ย
喝什么？在喝什么？
奶昔，
嗯嗯
vanilla，
嗯。
没事，喝吧。
哎，我想尝一下香草的，nine，
一样的。
一样吗？
อ๋อลองของนายด้วย
เออ
来来来来来来，我给你们拍。
อ่ากลางสาธารณะไปเลยจ้ะ
哦。
วิวดีมาก
搞错了。
โอ้ย
อ่า
อู้
โอ้ยอะ
มีเพลงด้วย
เออดูเพลง
แล้วเข้าด้วยนะ
นายมันนับจังหวะเหมือนกัน
气死了！
อ๋อ
气死了！
จบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
See you next game อ๋อ
โอ้ย สั้นจัง
ไม่อิ่มอ่ะอีกแล้ว
จับคู่ดีอ่ะบอกดีอ่ะ
เหมือนรู้มาว่าเขาจองไปกันสองคนหรือเปล่า
โห
หลิวนายอ่ะ
เอาอยู่กันนาย
เออเดี๋ยวนายเขาจะไปเที่ยวกันสองคนแต่ว่ามีเด็กตามไปหรือเปล่า
เอ้ย
เหมือนไปอ่านเจอมาหรือเปล่า อืมแต่ก็ moment จุ๊บจุ๊บ ได้แบบบนคู่อ่ะ ถ้าทุกคนที่เป็นแบบออคืออะน่าจะได้ทุกคู่
เออเออจริง
เออ จริงคือแบบใน INTO1 มันก็มีออยู่แล้วคือแบบทุกที่มีอหมดอ่ะ อันนี้คือแบบเป็นการไปเที่ยวที่
Family
ไปอีกนะ
ครอบครัว เป็นอะไรเนี่ย
ไปอีกนะแล้วก็อัดมาอีกนะ อยากเห็นอะ อยากเห็นอีกอะไร moment แบบเนี้ย มันดีนะ ก็คือ น้องป้อนนม
เออ
ไม่แต่ว่าก็ไปชิมของน้องนายเหมือนกัน
อืม
เออ ส่วน พอมันจะชิมมากเกินไป มันเคินอ่ะไม่อะเออมันมีมวลแบบ
เออชอบเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยแบบ
เออมันน่ารักคือแบบ
อืม
ไม่เคยเขาไม่ใช่ไม่เคยคิดคือไม่คิดว่าเคอจะมากับแก๊งนี้ได้เข้าใจปะนึกว่าเคอจะไปแก๊งเกมอะ
อ่าอ่า แบบซันซันตา
ซันตะกับมิกะ
เออ
เออนึกว่าแบบเคอจะไปกับสองคนนั้น
ยังแมน
ใช่นี่พอเคอปล่อยอันนี้มาแบบว้าว
อ่ายังแมน
แล้วไปกับแบบอีกสามคนที่แบบ
ก็บอกอยู่ family
อืม
อืม
เอ็นดู น่ารัก เนี่ยเป็นโมเมนต์ที่เราแบบหาไม่ได้บนเวทีหรือว่าบนแบบ หน้ากล้อง มันหายากอยู่
อิ่มเอมนะอิ่มเอม
ไม่อิ่ม
เราโลภเหมือนกันนะ เออ
ก็อยากได้อีก แล้วแต่น้องจะ
โอเค รอติดตามเนาะเพราะเขาบอกว่า see you next game อ่ะ
ย่า รอ สามีก็ได้ เอ้า ยากแล้วอันนั้นอะอันนั้นอะยากแล้ว
มีออสการ์ด้วยเหรอ
ใช่ สามีนั้นอะยากแล้ว
เออ
คือแบบเห็นพี่ออสมา Universal แบบกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ พาแต่ละคนมาเคเลนนี้ ตอนแรกนึกว่าแบบพี่เคยเปิดมาจะมีแบบโอ้ยมีพี่ออสสักนิดไหมอ้าวไม่ได้
อืม
งานเยอะเหมือนกัน ค่ะก็วันนี้มาดู vlog ของคุณ Zhoukeyu's นะคะ เคยอยู่ และ <laughs> คุณโจแดเนียล
เออ แก้เอง
โดนแก้จนชินก็ไม่เคยพูดถูก ก็ฝากด้วยค่ะ vlog ของน้องเคยนะคะ ไปดูได้ในเว็บก็ขอบคุณซับจากปิ๊ง ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ทำซับมาให้เราได้ดู ความฟินและความน่ารักของเด็กๆนี้ ไม่งั้นเราก็จะดำน้ำเกินไป
ใช่
ภาษาจีนเราก็ อันน้อยนิด
ไม่ได้เลย
ก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่แปลมาให้แล้วก็เอาคลิปมาให้ดูนะคะ ก็ฝากด้วย แล้วก็ฝากช่องเราด้วยอันนี้อันนั้นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย